สวัสดีค่ะพบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านหินโงมค่ะ
อยากเร็วก็เหยียบไปเร่ง ถ้าอยากใช้งานเร็วขึ้นก็เหยียบ
ตำบลหินโงม อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานีจ้า ลูกค้าสั่งเป็นตัวรุ่นพ่วงไฮดรอลิกค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่นเพลา6ล้อจ้ากระบอกจะเป็นกระบอกดำ2ตันแกน70มิลจ้า คันนี้จะยกได้ประมาณ6ตันค่ะ จะใส่รางน้ำหนาหาเป็นโตคัสซี่จ้า ส่วนกระดูก
ก็เหยียบคลัตช์
ด้านบนจะเป็นกระดูก รางน้ำหนา3ทั้งเบิดเลยได้จ้า
ต้อง
คันนี้จะกว้างอยู่ที่2เมตรจ้ายาวอยู่ที่3เมตร50จ้า สูงอยู่ที่เมตรหนึ่ง
ก็
คันนี้จะเหมาะกับรถไถประมาณ47แรงม้าขึ้นไปจ้า
ใช้เครื่องได้
ถ้าเกิด FC คนใดที่ติดตามคลิปวิดีโอของอู่ช่างบอยถ้าสนใจรุ่นนี้ก็สามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 จ้า เดี๋ยวจะพา FC มาชมไกลๆค่ะ
ตัวนี้เป็นถังพักน้ำมันนะครับ อยากเติมก็ค่อยเติม อันนี้เป็นสายใส่เราจะมองน้ำเห็นน้ำมันตลอดนะครับ ถ้าไม่แตกไม่รั่วไม่ซึมก็ไม่ต้องเติมนะครับ อันนี้ง่ายๆก็ตอนเช้าก็เช็คน็อต น็อตก็มีน็อตนี่มันเนี่ย ครับ
อันนี้เป็นด้านท้ายเลยจ้ะ
เติมน้ำมัน
ฝาท้ายเขาจะเปิดปิดเองแบบเป็นแบบปากนกแก้วจ้ะ
ก็
รุ่นนี้จะ
บอเป็นต่อครับเวลาลงมาปุ๊บมันก็จะเป็นแนว
ใส่ไฟท้าย จะใส่ไฟท้ายมาให้พร้อมจ้ะ ฟรีมากับ
ช่วง
ชุดเลยจ้ะ แล้วก็จะใส่บังโคลนแล้วก็บังฝุ่นให้พร้อม
มัด ไม่ต้องให้อิสระมันใส่ถ้ามัดเดี๋ยวมันจะแตก
เพลาเป็นเพลา6 ล้อ110แรงจ้ะ
ไม่พอเราเอาลงปุ๊บ
กระทะขอบ16 จ้ะ
เวลาเอาลงปุ๊บตัวนี้มันก็จะเป็นแนวตรงเอาลงให้ดูเอาลงให้ดูหน่อย
รางน้ำหนาหาเป็นโตคัสซี่เดี๋ยวจะพามาชม
เอาลงเลยบอก
ถ้าเกิดลูกค้าดับเครื่อง
ยืนดูเอาลงไม่ต้องสตาร์ทเครื่องอะไรครับแค่ดึง
รถแล้วบ่ต้องสตาร์ทก็ได้จ้า
ลง
ถ้าเอาลงนี่ก็เอาลงเองได้จ้ะ
จะเร็วจะช้าอยู่ที่มือพ่อเลย
นี่เอาคันโยกลง
ดึง
เดี๋ยวพามาชมไปพร้อมๆกันค่ะ
ตีอยู่ ไว้ ถ้าอยากหยุดก็ดันขึ้น
ช่างบอยจะบอกวิธีการใช้งานจ้ะทุกคันที่เอาไปส่งว่าใช้งานแบบใด
ปล่อยได้เลยครับเดี๋ยวมันจะลงสุดมันจะมีสโลว์ลงนี่เอง
นี่ค่ะ เวลาจะลงไกลๆมันก็จะ slope ลงเองค่ะ
เรียบร้อย เดี๋ยวเปิดฝาข้างให้ดูเนาะ ไป
เปิดด้านนู้นใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเปิดแล้วนะเดี๋ยวไปแก้ก่อน เปิดได้หมดครับ
เดี๋ยวจะรีวิวด้านข้างให้เบิ่งค่ะ ของอู่ช่างบอยก็จะเปิดข้างได้ทุกคันจ้ะ บ่ว่าจะเป็นรุ่นตัว รุ่นนี้ก็จะเปิดได้ค่ะราวบนก็ถอดออกได้จ้า เป็นกรซ้ายขวา
เคยมาแล้วครับแต่เป็นรุ่นธรรมดา
คันนี้ด้านนอกเป็นสีส้มนะจ๊ะด้านในเป็นกระบะสีน้ำเงินค่ะ ลูกค้าให้ใส่ลายให้พร้อมจ้ะ
ใส่เขาบ่ได้อนุญาตดอกเขามันขึ้นอันนี้
ฝาท้ายก็จะเป็น2ระบบจ้านี่ค่ะ ระบบที่2ก็จะเป็นแบบเปิดลงด้านล่างตามคลิปที่ช่างบอยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วค่ะ ระบบแรกก็จะเป็นแบบเวลาเรายกดัมอ่ะมันจะเป็นปากนกแก้วมันจะเปิดเองปิดเองจ้า
เปิดได้ ถ้าคนอ้อยก็
จะประกอบใหม่ทุกคันนะจ้าของช่างบอยจะบ่มีพ่วงมือสองค่ะจะเฮ็ดให้ใหม่ทุกคันจ้าถ้าลูกค้าอยากได้สีใดรุ่นใดสั้นยาวก็สามารถแจ้งได้จ้าต่อคันนี้ก็จะไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์จ้าเป็นรุ่นไฮดรอลิกคือกันจ้าแต่จะเป็นเพลาลอยจะเป็นตัวรุ่นน้อยก็นี่ค่ะ แต่กระบอกดำขนาดไซส์เดียวกันจ้า